สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วนะ OtakuIsLandMusic นะครับ อ่านะ วันนี้ก็เพิ่งเล่นเกมจบไปเมื่อกี้เองนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายนะ เนี่ยครับคุณเห็น skin ผมไหมว่าเป็นตัวส้วมนะครับนะ ก็ลองก็ยังไม่ได้ลองใช้อะไรเลยนะ ถ้าต่อยมันก็เป็นเนี้ย ลองขับรถดูดีกว่า
ลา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 
โอ้ยเชี่ยแม่งส้วมขับรถได้ด้วย โอ้แม่ง
เป็นส้วมที่แจ๋วจริงๆครับ
ไอ้เชี่ยแม่งจี้ไว้สัตว์แม่งอะไรวะเนี่ยส้วมบ้านใครวะ
การ ส้วมที่แจ๋วจริงครับ
เอาครับเดี๋ยวเราจะไปบู๊กันเลยนะ
นะครับ
ทำอะไรดีวะ
ไม่รู้ครับแล้วแต่คุณครับ
ก็เล่นจบไปแล้วนะสำหรับภารกิจหลักนะครับ แต่ก็ยังมีภารกิจเสริมมาอยู่นะ
นั่นไง
โอเคครับ
ว่าละ
ทำอะไรดีวะ
ไม่รู้อ่ะ
เที่ยวเล่นดีวะ
มีตายใหญ่
เป็นส้วมนี่มันล่าเริงจริงๆนั่นนั่นนั่นถ้ามึงโดดจากที่สูงจะเป็นไงวะ ไอ้เหี้ยแม่งส้วมมีล่ม ไอ้เหี้ยแม่งโคตร อื้อหือคนทำแม่งก็ขยันเหลือเกิน เวลาถือปืนนะเนี่ย ปืนมึงลอยได้ไงวะ อยากรู้จริงๆ กูเห็นแต่ อาร์ พี จี ด้วยนะเนี่ย
เขา
กำ
มีสายสตริงครับ
โอ้ยังไม่ได้ซื้อกระสุนเลยครับ โอ้โห ปืนคู่ถือเท่มาก
ยังยังโหด
<laughs> ยังวิ่งได้เก่ามากเลยครับเนี่ย
เออครับ
อืม สุดยอด สุดยอด ถือว่ายอดเยี่ยม
ครับ
อ่า ผมลืมบอกไปนะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงของคนคนหนึ่งครับ นามของเขาคือ เอ่อ คือใครไม่รู้ครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อคุณฟุกชาแนลนะครับ แม่งไม่ได้อัพคลิปอะไรเลยนะครับ ถ่ายถ่ายแล้วขี้เกียจลงนะครับเดี๋ยวก็ลงทีหลังครับ
นะครับ คนในวงการ วงการ คนในรอบตัวผมนะ มี channel YouTube กันแม่งเกือบทุกคนเลยครับ แต่แม่งไม่อัพบางสิ่งบางอย่างลงไปเลยนะ เข้าไป channel คนอื่นก็ไม่มีคลิปเลยครับ บางคนก็มีคลิปนะครับ อย่างคุณเทพทันเดอร์จุติครับ มีห้าคลิปนะครับ แล้วก็ไม่อัพอีกเลยครับ
นะครับ เป็นเป็นคลิปล้อเลียนนะครับ เราขอแนะนำคุณนะครับภาคก๋วยเตี๋ยวเส้นนะครับ หรือว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวเราขอ
ก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาเส้น
ครับ
เอาละครับเราก็จะไปบู๊กันต่อนะ ก็เราก็อยู่กับนายส้วมซึมคนนี้นะครับ นายส้วมซึม อย่างแรกเราก็ต้องโชว์เกียนนะครับ โชว์เกียนโดยการเอ่อหาตำรวจสักคนนะ หรือแก๊งก็ได้ ต่อยคนเล่นวะ เอองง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 ง ส้วมลอยได้ ไม่เคยเห็นนะดิ ต่อย เฮ้ย เจอแก๊งแล้วครับ ต่อยแก๊งเลยครับ
ไปทักทายหน่อยสิครับเอาเอาอากาไปยิงเขาหน่อยดิครับ
ต่อยต่อยต่อย ต่อยระเบิด ส้วมติดไฟ ส้วมติดไฟ
อืม
โอ้ ไม่มีสาระอะไรเลยนะครับเนี่ย อืม สุดยอดจริง
โคตรไม่มีสาระเลย
มีอะไรใหม่มาป่ะ
คิดได้ไงนะ
ใครวะเนี่ย ซอมบี้แกต ใครวะ
ยิงทิ้งนะครับ
เราไม่รู้ว่าใครนะ เพราะฉะนั้นเราจะโทรหาเขานะ ซอมบี้แกต ฮัลโหล มานี่หน่อยสิ ฮัลโหล โอเคครับ เขาก็รับสายของเราไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็รอเขามากันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเธอคนนี้นะ เธอคือใครนะเธอคือ ผู้หญิงครับ โอเค ถามว่าทำไมผมใส่ชุดนี้นะเพราะว่าตอนแรกผมไม่ได้ใส่ชุดนี้นะมันเป็น ชุดที่เขามาใส่นะ ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้ามาใส่นะ ซึ่งจะมีเซนเซอร์ครับเดี๋ยวกลัวกลัวเด็กดูเด็กดูแล้ว
อ่า มาแล้วครับ มีรถส่งซอมบี้มาแล้วครับ
มาเนี่ย
โอ้โห แม่งซอมบี้ตัวนี้ดูโหดดีเนี่ย ถ้าจะเก่ง ไฟ ไฟเลย ไฟ ไฟ ไฟเลย ไฟ อืม โหด ต่อยสองทีตาย ต่อยสองทีตาย เฮ้ย รอด้วย สวัสดี นายชื่ออะไรเหรอ ยิงเหรอ ยิงไม่ตอบ ไม่ตอบเหรอฮะ วิ่งไปไหน วิ่งไปไหน เรียกมาเนี่ย เรียกมานะ รู้ไหม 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 ต่อย ต่อยไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ ไปเล่น Resident ไป เป็นบอสเหรอฮะ มันใส่ชุด มันคิดว่าเก่ง เก่งเหรอ เก่งเหรอ ใส่แว่นด้วย ซอมบี้บ้านแกใส่แว่น กำ โอเคนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็มาโชว์ skin ส้วมให้ดูเฉยๆนะ น้องส้วมคนนี้ของเราคนนี้นี่เอง อย่างแรกครับปิดรายการนะครับ
เวอร์ไปหน่อย
เล็งบาซูก้าไว้ที่พื้นนะครับ แล้วทำเงี้ยครับ ตุ้ม เกิดเกิดเป็นโกโก้ครันช์จบ